สวัสดีครับ พบกับผมสัปเหร่อน้อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็นำผู้ชมมาชมนะครับ การทำความสะอาดเมรุนะครับ แล้วก็การ เตรียมถ่านดับบนช่องเตาเพื่อ ทำการฌาปนกิจศพนะครับ ที่กำลังจะมานะครับ ก่อนที่เราจะดับถ่านเราก็จะดึงช่องเตาออกมานะครับ ใช้ไม้กวาดก้านมะพร้าวเนี่ยกวาดขี้เถ้านะครับ ลงรูแล้วก็จะมีเศษกระดูกที่ติด อยู่ตามรู รังผึ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกวาด แล้วก็แหย่ให้กระดูกมันหล่นลงไปนะครับ นี่ครับ กวาดให้ขี้เถ้าออกไปให้หมดก่อนนะครับ เราต้องเคาะกระดูกเห็นไหมกระดูกเศษขาวๆนะครับ เราจะเขี่ยลงล่างให้หมด นะครับ เพื่อให้เกิดความสบายใจสำหรับตัวสัปเหร่อเอง แล้วก็ญาติผู้ที่นำศพมาเผานะมันจะได้ไม่ปะปน กันนะครับ เวลาเก็บกระดูก นะครับ หลังจากนั้นก็ทำควาน ไปกวาดในช่องเตานะครับ ช่องเตาเผานะครับ ฝุ่นลงข้างล่างเพื่อไปทำความสะอาดข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ครับ เราเข้าไปในช่องเตานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ การทำแบบนี้นะครับ คิดดีทำดีนะครับ ดังคำพระพุทธเจ้าว่าย่อมดีเสมอนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่าอะไรจะมาทักมาท้วงในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นความดีได้ชนะได้ทุกอย่างนะครับ แม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวา พรหมยมอินยักษ์หรือว่าจะเป็นตากลายกะลี นะครับ ตรงนี้คือเราทำอย่างนี้คือเขามองเห็นนะครับ ว่าเราคิดดีทำดี นะครับ เพราะฉะนั้นของแบบนี้โกหกไม่ได้ เราทำเองรู้อยู่แก่ใจเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ ทำหน้าที่อย่างนี้คือวันพระเราก็จะต้อง มีการฝึกสมาธิให้จิตเราว่างสักนิดหนึ่ง นะครับ ก็คือการสวดมนต์ภาวนา นะครับ ตรงที่ทำในจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็มันมีส่วนดีหลายอย่างนะครับ คือหนึ่งเราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ถ้าเราทำงานสิ่งแบบนี้ งานที่ผมทำนี้เป็นเป็นการกุศลนะครับ เป็นการกุศลไม่ใช่สัปเหร่ออาชีพ นะครับ ตัวผมเองคือชาวสวนนะครับ ชาวสวน ซึ่งทำไร่ทำสวนนะก็ วัดนี้อยู่ตามชนบทแถวบ้านนอก แต่ก็แต่ละเดือนก็มีศพ ก็มากพอสมควรในแต่ละเดือนครับ บางครั้งก็เดือนหนึ่งก็เกือบสามสิบศพก็มี แต่บางเดือนก็ สี่ศพห้าศพ แล้วแต่นะครับ บางทีก็ มันเข้าจังหวะนะครับ ถ้ามีคนเสียชีวิตมาก เราก็ต้องรับหน้าที่ตรงนี้มากนะครับ ตรงนี้บางทีเผาวันหนึ่งสองศพก็มี นะครับ ในวัดตามชนบทนะครับ ก็ช่วงนี้ ก็สัปเหร่อทั่วประเทศก็เริ่มก็จะมีเตาไฟฟ้านะครับ บางคนก็ ค่านิยมนะครับสำหรับสัปเหร่อบางคนก็ชอบเผาเตาถ่านเพราะว่ามันจะปลอดภัย แต่ว่าแต่ว่าส่วนมากในเมืองก็จะไร้มลพิษเขาก็จะนิยมใช้เตาไฟฟ้านะครับ แต่บ้านนอกก็ง่ายครับใช้เตาถ่านก็คือเอาถ่านถ่านที่เป็นหัวไม้โกงกลาง ไม้แข็งๆมาเผาทำหัวถ่านเผา ถ้าเราไปใช้ถ่านพวกย่างปลาย่างอะไรไม่ได้นะมันจะไหม้ง่าย ถ่านจะหมดง่ายแต่ใช้หัวถ่านระดับนี้ครับที่เป็นก้อน เท่าเท่าแขนเท่าเท่าขา ครับเทลงไปดับ ดับขึ้นไป ให้ได้ระดับพอประมาณ นะครับ นี่ครับผมกำลังจะดับอยู่นะครับ ครับก็ ใช้ถ่านประมาณสี่กระสอบนะครับต่อศพ หนึ่งตั้งถ้าไม่พอเราก็เติมไปอีกก็ ใช้ก็คงไม่เกินหกกระสอบครับรวมหมดแล้วทั้งเผาไหม้หรือไม่ไหม้ นะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณห้ากระสอบกว่าๆนะครับ ถ้าเผายากแล้วก็ไม่เกินหกกระสอบ สำหรับศพตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับดับเสร็จแล้วก็ ก็คือ ทำตามที่ครูบาอาจารย์สอนสักหน่อยก็คือ เขาเรียกว่าไหว้ธาตุสี่ทิศนะครับดินน้ำลมไฟ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยักษ์ครุฑคนธรรพ์นาคานะครับ เขาเรียกว่าท้าวจัตุโลกบาลทั้งสี่ตรงนี้เรา มีครูบาอาจารย์นะครับก็ทำ ไปตามแบบ ครูบาอาจารย์สอนนะครับเพื่อความสบายใจ ในตรงนี้นะครับทำให้ถูกให้ควร ให้ถูกต้องนะครับตาม ที่ครูบาอาจารย์สอนมานะครับเพื่อจะได้เกิดความสบายใจความเข้มขลังขึ้น นะครับในตรงนี้ ถามว่าทำอย่างนี้ มันดีตรงไหนนะครับดีตรงไหนก็คือหนึ่งคือกุศล ผลบุญและความสบายใจนะครับบางคนอายุ สี่สิบกว่าแล้วนะครับสำหรับตัวผมนะครับก็ นับวันก็จะถอยหลังไปเรื่อยนะครับ ในสิ่งนี้ก็ถือว่าสำหรับผมตัวผมเองนะครับผมก็คิดว่ามันเป็นกุศล อันหนึ่งที่ผมได้สร้างได้ทำไว้นะครับ แล้วก็สืบทอดต่อ พ่อผมมานะครับ ตรงนี้ทำให้ผมมีความสุขในการที่ ช่วย สังเคราะห์ร่างนะครับแล้วก็พาญาติผู้ที่ ที่เขาเสียชีวิตเนี่ยมีการ ทำพิธีต่างๆเกี่ยวกับศพนะครับครั้งสุดท้ายนะครับก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ผม เต็มใจที่จะทำนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ